สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ThannThann จะพาไป ดูรีสอร์ทริมริมชายหาดนะคะ ที่ชื่อว่า Dream Island Resort and Spa ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เลย อย่างแรกนะคะพอเข้ามานะคะThannThannจอดรถเสร็จใช่ไหมคะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋าเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เช็คอินนะคะ อ่า ห้องจะมีสามประเภทนะคะ ห้องประเภทที่หนึ่งคือห้อง deluxe ห้องที่สองคือห้องสวีทวิวมหาสมุทรนะคะ ห้องที่สามห้องที่สามคือ Presidential Suite นะคะ เราจะมาเช็คอินห้อง deluxe ก่อนนะคะ เช็คอินเลย อันนี้ThannThannได้การ์ดมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ห้อง สี่ศูนย์สอง ห้อง deluxe นะคะ เราลองเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าในห้อง deluxe จะมีอะไรบ้าง เข้ามานะคะ ห้อง deluxe ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสำหรับอาบน้ำนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ size mini mini นะคะ เพราะว่ามันเป็นห้อง deluxe แล้วห้อง deluxe เนี่ยเนื่องจากจะเป็นห้องขนาดมินิเล็กๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็น ตู้เซฟนะคะ เปิดออกมา เอ๊ะ เงินใครลืมไว้นะ จะเหลือไว้ไหมนะ แต่เราจะต้องเอาเงินไปคืนตำรวจนะคะ น้องๆเนี่ยก็ต้องเอาเงินไปคืนตำรวจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ซึ่งเขาแช่โค้กไว้ให้เราแล้วเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลย มาตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่สั่งอาหารนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนแล้วก็เดี๋ยวผมผ้าห่มได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแอร์นะคะ เปิดปิดได้เนาะ อันนี้ก็เป็นวิวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูวิวสิคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ ก็ปิดผ้าม่านได้ เปิดผ้าม่านได้ ห้อง deluxe ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะคะ เราไปดูห้องประเภทต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเช็คเอาท์กันนะคะ โอเค ห้องต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็น ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้องสวีทวิวมหาสมุทรนะคะ เช็คอินเลย เดี๋ยวไปห้อง เดี๋ยวไปชั้น ไปชั้น หนึ่งกันนะคะ มาชั้น บี หนึ่ง ปึ้ง โอเคค่ะ นี่น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สองก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เปิดประตูเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางของอยู่ตรงนี้นะคะ อู้อันนี้คืออะไรนะ ลองเข้าไปดูซิ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำขนาดย่อมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นที่โต๊ะอาหารที่เอาไว้สำหรับนั่งเก้าคนนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวในตัวห้องนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ อันนี้เปียโนอีกแล้ว เดี๋ยวเราลองเล่นดูซิ เล่นไปด้วย ชมวิวมหาสมุทรตรงนี้ไปด้วยนะคะ สวยมากเลยอะไปกันเลยค่ะ โอ้ ตรงตรงผนังกับข้างบนนะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะ พอมาเข้ามาในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็เข้าไปนอนได้อีกเช่นเคยนะคะ โอ้ ข้างบนก็เป็นกระจกอีกแล้วค่ะ ว้าว อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้ากับตู้เซฟอีกเช่นเคยนะคะ นี่ก็เป็นโซฟานะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ โอ้โห ห้องน้ำนี้เนี่ยน่าจะฟินน่าดูเลยนะคะ ดูสิคะ อาบน้ำไปด้วย ชมวิวมหาสมุทรไปด้วยค่ะ ว้าว สวยจังเลย นั่น <gasps> มันปลาฉลามนี่ โอ้มีเต่าด้วย มีปลาเสือด้วยนะเนี่ย ปลากระเบน สวัสดีเจ้าปลากระเบน อืม จะไปดูดีกว่าว่ามีที่อื่นไหม นี่ก็จะเป็นเหมือนผ้าขนหนูนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีที่อื่นไหม อืม ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องนอนเล็กๆนะคะ คือจะอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ThannThannใส่อยู่นะคะ ThannThannก็จะเป็นชุดที่ThannThannใส่แล้วทางโรงแรมเขาเตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งนะคะ เอาไว้ออกกำลังกาย ก็จะเป็นทีวีนะคะ นี่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เอาไว้เรียนออนไลน์ใช้ทำงานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้แล้วนะคะ ไปดูห้องประเภทที่สามกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเช็คเอาท์กันเลย เช็คเอาท์ออกนะคะ อันนี้ก็เราห้องประเภทที่สามนะคะ คือ Presidential Suite นะคะ เราจะจองห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ เช็คอินเลย ไปกันเลยค่ะ ต้องไปชั้นห้านะคะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นห้าเลย โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องของเรานะคะ ไปเลย เข้ามานะคะ ก็จะมีที่ทานโต๊ะทานอาหารเก้าที่นั่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำในเอ้ย ห้องครัวในตัวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่น ซึ่งสวยมากเลยค่ะ ติดกับภูเขาไฟด้วย โอ้ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงออกไปนะคะ ก็จะเป็นที่เล่นโยคะรับอากาศนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปิ้งเตาปิ้งย่าง ปิ้งบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น มุม มุมร้องเพลง มุมเล่น มุมร้องเพลงนะคะ ไปกันค่ะ เข้าไปดูในตัวบ้านต่อนะคะ อ่าเข้ามาในตัวห้องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีมีที่นั่งตรงปลายเตียงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่นอนหลับอยู่ตรงนี้เนาะ สวยมากๆเลย เหมือน ห้องนอนเจ้าหญิงเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ โอ้มีเครื่องปรินเตอร์นะด้วย ไหนลองปริ้นดูสิ ไหนดูสิ เฮ้ยได้มาแล้ว โอเค ไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ พอมาในห้องนี้นะคะ ก็เหมือนจะเป็นห้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ แต่อาจจะเป็นห้องน้ำของเด็กผู้หญิงนะคะ เพราะว่ามีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะคะ พอมาตรงนี้นะคะ ก็มีเปียโนอีกเช่นเคย เล่นหน่อยดีกว่า น้ำมันภัตตาคารนี่คะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็น ห้องนอน อันนี้ก็จะเป็น โอ้สวนหลังบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลนะคะ ดูประภาคารดีกว่า นี่ประภาคารสวยไหมคะ นี่ นี่ก็จะเป็นมุมอาบแดดนอนนั่งเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นที่จิบน้ำชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มี มีผ้าม่านน้ำตกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องที่ThannThannชอบมากเลยค่ะ เอ๊ะ มีภูเขาไฟด้วยอาบน้ำไปด้วย อาบน้ำไปด้วย ดูภูเขาไฟไปด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีราวตากผ้าด้วย อันนี้ThannThannชอบมากเลย มีที่มัดผมด้วยThannThannชอบมากเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับห้องประเภทนี้นะคะ ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ งั้นเราไปทัวร์ เราไปดูว่า ในโรงแรมเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ออกห้องนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูซิว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ThannThann ขอหยิบจานก่อนนะคะ อืมThannThann จะกินอะไรดีนะ ThannThann กินข้าวผัดดีกว่า โอเคอู้มีน้ำด้วย ThannThann ขอตัก น้ำก่อนนะ ThannThann จะเทน้ำส้มกินนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ อืม น้ำส้มอร่อยมากเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวลองชิมข้าวผัดที่โรงแรมตรงนี้นะคะ ข้าวผัดในโรงแรมนี้ก็อร่อยอีกเช่นเคยค่ะ โอเคค่ะ ไปชมส่วนส่วนอื่นของโรงแรมก่อนเลยไปไปต่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปานะคะ เข้ามานะคะก็จะเป็นอ่างจากุซี่นะคะ ก็นอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะนะคะก็เข้าไปนอนในอ่างจากุซี่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอบไอน้ำนะคะ นี่พอThannThannอบตัวThannThannลงไปปุ๊บThannThannก็จะตัวThannThannก็จะมีออร่าเปล่งประกายออกมานะคะ Rings <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่นวดนะคะ โอเค อันนี้ถึงในถึงถึงที่ที่เพื่อนๆรอคอยแล้วค่ะ นี่ ห้องซาวน่าค่ะเดี๋ยวโรยน้ำลงไปบนหินก่อนนะคะ ดูสิคะ ความประหลอดความร้อนมันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ โอ้ โห ThannThann ขอพอก่อนนะคะThannThannขอออกไปก่อนนะคะ ตอนนี้ร้อนไม่ไหวแล้วค่ะ ไปดูที่อื่นของตัวโรงแรมดีกว่าค่ะ นะคะ พอมาก็ต้องออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่าในตัวโรงแรมเนี่ยเราสำรวจมาหมดแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่ตอนที่ลิฟต์เนี่ยเราเหมือนเห็นป้ายที่จะมียิมด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปดูซิ ใช่ค่ะ มียิม ร้านอาหารและห้องดีลักซ์นะคะ อยู่ชั้นสอง ไปชั้นสองกันเลยค่ะ ไปชั้นสองกันเลย โอเคค่ะ พอมาชั้นสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยิมนะคะ นี่ก็จะเป็นยิมนะคะ เข้าไปในยิมกันเลย นี่ก็จะเป็นเสื่อโยคะอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้เอาไว้เป็นที่วิดพื้นนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ยกน้ำหนักนะคะ อันนี้เป็นลู่วิ่งนะคะ อันนี้เป็นที่ยกน้ำหนักเหมือนแต่เป็นที่ยกน้ำหนักอันเล็กๆนะคะ ไปห้องอาหารกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ แต่น่าจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ น่าจะเป็นห้องอาหารแบบอาราคาร์ทนะคะ เข้าไปดูกันเลย มาทั้งทีก็ต้องนั่งกินอาหารริมทะเลสิ ดูสิ สวยมากๆเลยนะคะ อืม ร้านอาหารก็มีเท่านี้นะคะ ไปกันเลย พอมาตรงนี้นะคะ เราก็จะไปดูนะคะว่าในโรงแรมมีชั้นอะไรบ้าง ไม่มีละค่ะ เราก็ไป เราไปดูข้างนอกโรงแรมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เหมือนตะกี้เราเหมือนจะเห็นว่ามีบาร์กลางสระว่ายน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูซิไปกันเลยพอมาตรงนี้นะคะก็จะเจอกับ ก็จะเจอกับบาร์กลางสระว่ายน้ำตรงนี้เลย เข้ามานะคะก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะคะมีอิตาเลียนโซดารสสตรอเบอรี่ที่ท่านชอบด้วยท่านสั่งดีกว่า เอ๊ะ มีป๊อปคอร์นด้วยท่านลองสั่งสิได้ป๊อปคอร์นมาแล้ว อร่อยมากๆเลยงั้นท่านเอาสตรอเบอรี่ดีกว่า ดื่มดีกว่า อร่อยมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรอ่ะ ทัวร์อ่าวโลมาเหรอ เอ๊ะ แต่เอ๊ะ วันนี้ถ้าทำเหนื่อยแล้วอะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะ เราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ThannThannได้ทำคลิปต่อไปสนุกๆ และมีความรู้ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ไว้คลิปหน้า ไว้พรุ่งนี้เนี่ย ThannThann เนี่ยจะพาไปทัวร์อ่าวโลมานะคะ บ๊ายบาย